ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ วันนี้บรรยากาศสดๆนะคะ พามาตามแนวทางของปู่หินนะคะเข้าแนวทางเลขธูป ตรงๆเลยนะคะจุดได้เจ็ดสี่เก้านะคะถ้าเป็นแปดสี่เก้าน่าจะได้สามตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะเอาหลักฐานเก่าให้กับท่านผู้ชมดูนะคะ นี่นะคะแล้วก็เบอร์โทรคุณพ่อนะคะเผื่อใครอยากจะร่วมบุญนะคะ นี่นะคะหลักฐานเก่านะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไปคุณพ่อก็บอกว่าคุณพ่อฝันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางความฝันของคุณพ่อกันเลยนะคะฝันดีมากนะคะเมื่อคืนเลยสดๆร้อนๆเลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ
สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่นะครับผมปู่วังหินนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้ปู่กันก่อนเนาะ
ค่ะ
ไหว้ปู่ไหว้ย่านะครับผมขอพรปู่ท่านนะครับแล้วก็จะไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับแนวทางของคุณพ่อนะครับผม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสภุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันทลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคหะเนเคหะวัตุมหิ เคเตภุมาจยันตุเทวาจลทลวิสเมยคะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวรวะจนังสาทโพเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา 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 สาธุสาธุสาธุสัตตะอัฏฐกุมาเทวโตโตภควาตังยสัตตะปัตถิมาเทวโตโลภควา นาคีโยปรยนมะสัตตะปัตตรมะนาคายโยสักกตะปรายนมะวานอนสันตยนมะปรมัตตตาอิตายิกาโรตัง หัสกาตายาวเตพุตตาเวโตภควายโยปรยนมะสันทพุทธมาเตวตาพุทธังตตะระนะมะเจวตาปุโรเตโยวสังคัสสะ นะมะนะมะสัตตตาเตตังเอหิตังสังคัตตยาตังภควาติ สาธสาภิยาตตาปิตาปิติยาวตาทายนามาสาภควาติ
ครับก็สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับพ่อครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับ
ครับก็ในงวดที่ผ่านมาก็ถูกตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่ถ้า
สี่เก้า
ถ้าตัดก็ถูกตรงๆแหละถ้าตัด
สี่เก้าเก้าสี่ถูกตรงแล้วถ้าตัดนะพ่อเนาะ
ใช่
อืมครับ
เป็นเลขธูปเนาะค่ะพ่อ
เลขทูป
เป็นเลขธูปที่เรามาขอกัน
ใช่ ขอ
ค่ะ
ขอ
ในคลิปโค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
ใช่ขอแม่ย่านั้น
ครับจุดธูปขอแม่ย่าได้เจ็ดสี่เก้า
ใช่
อืม
ถ้าตัดนี้ก็จะได้สี่เก้าเก้าสี่นะพ่อเนาะ
ใช่
วิดแต้มหนึ่งจะได้สามตัวโตดนะคะ
อืม เออ ถ้าเปลี่ยนเจ็ดเป็นแปดสามตัวโต๊ดเลย
<chuckles>
ใช่
วิดแต้มหนึ่งจะได้สามตัวนะพ่อเนาะ
ค่ะ
ใกล้เคียง
อืม
รู้สึกว่าแม่ย่ามาแล้วมัน
เออ
อืม
ส่วนมากจะได้แค่ รู้สึกว่าใกล้สามตัวมาเต็มทีเนาะ
ใช่ใกล้
เออพ่อแม่ย่าเข้ามาใกล้สามตัวเต็มที
ค่ะ
ใกล้แล้ว
งวดก่อนก็ได้เจ็ด เจ็ดสามสามเอ้ย สามเจ็ดเจ็ดนะพ่อเนาะ
สามเจ็ดเจ็ด
ใช่
เอองวดนี้ถูกถูกงวดที่เท่าไหร่แล้วพ่องวดที่สองงวดที่สามแล้วเนาะ
ใช่
ครับ
สามสองสามงวดละ
ครับผมแล้วท่านผู้ชมเขามีโชคมีลาภบ้างไหมพ่อ
ก็มีอยู่นะ
อืม
มีแต่ก็จะว่ามีนะไม่เยอะ
ครับพ่อ
ก็เห็นมีโทรมาอยู่คนสองคน
อืม
นอกนั้นก็ซื้ออยู่แต่ไม่ได้กะไม่ได้ตัดหางเนี่ย
อ๋ออันเจ็ดสี่เก้าไม่ได้ตัด
ใช่
อืมไปตัดแต่ตัวอันเก้าเจ็ดแปดพ่อพ่อ
ใช่เก้าเจ็ดแปดตัดทุกอันนั้นตัดหมด
อื
กลับไปกลับมาหมด
มโอ้ยเสียดายคักเนาะพ่อเนาะ
ทุกประตูใช่
โอ้ยเลขมีแค่ไม่กี่ตัวอยู่เนาะพ่อเนาะ
ก็ไม่กี่ตัว
เออเลขมีอยู่สามตัวนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
ก็ถือ
ก็มีเนี่ยแหละ เอฟ ซี ที่อยู่กรุงเทพแหละ
ครับ
ค่ะ
คนหนึ่งคนนี้แหละเขาบอกเขาถูกแต่ก็ไม่รู้เขาถูกเท่าไหร่
อืมครับ
เขาก็ส่งเขาก็โอนเงินมาให้ช่วยปู่ย่าทำบุญสองพัน
อืมครับพ่อ
แต่ไม่รู้เขาถูกเท่าไหร่คนเดียวเนี่ย
สาธุเนาะค่ะเนาะ
ครับสาธุเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ใช่เขาก็บอกว่าสาธุอ่ะ
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ย มีโชคมีลาภนะครับอยากจะร่วมบุญค่าผลไม้หรือว่าค่าอะไรก็ติดต่อทางเบอร์โทรคุณพ่อได้เลยเนาะจะได้มีบุญสัมพันธ์กันเนาะพ่อเนาะ
ใช่ จะรวบรวม
ค่ะ
อืม
จะจะรวบรวมเก็บไว้เนี่ยนะไอ้
เอออ๋อ
จ้างช่างเขามาวาดรูปนี่นะ
อ๋อพ่ออยากจะวาดรูป
ค่ะ
ใช่วาดรูปนี่แหละ
อืม
ที่องค์นี่แหละก็รวบรวมไว้
ใส่หินแผ่นใหญ่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะวาดเป็นพญาองค์พญานาคอะองค์นาคีนั่นแหละ
อืม
ค่ะ
อ๋อครับทำไมถึงอยากวาดล่ะครับพ่อ
ก็ถ้าวาดแล้วนะถ้าใครเข้ามากราบไหว้จะได้รู้อะ
ครับ
ว่าตรงนี้คือพญานาค
อื
แต่งั้นเขาก็ไม่รู้เขาก็อย่างเดียวแหละเขาก็คือหินแหละ
มครับ เป็นภูมิปู่ย่าเนาะ
ค่ะ
ใช่ภูมิของท่าน
เออ ครับผม
คือพญานาค
ครับพ่อ
นั่นแหละ
อืมครับแล้วมาวันนี้เนาะ ต่องวดให้เลยเนาะพ่อเนาะปรากฏว่านิมิตฝันดีแล้ว
อ๋อนิมิตใช่นิมิตเมื่อคืนนี่แหละนิมิตเห็นองค์ปู่วานอนวานอนเผือกเนี่ยวานอนสีขาวลิงขาวเนี่ย
ครับ โอ้เป็นยังไงพ่อ
ก็เห็นตอนแรกก็ เห็นอยู่แหละทีนี้พอเดินมาใกล้ๆก็เอ้าพอเห็นปั๊บก็แสดง ท่าทางแบบลิงนะดีอกดีใจอะนะกระโดดโลดเต้น
อื มครับพ่อ
เหมือนจะแสดงอะไรให้เราดูเราเห็นนะว่าจะทำไหม
ครับ
ทีนี้พอเห็นว่าเดินมาใกล้เอ้าเราก็เรียกว่าเอ้านี่ปู่ปู่มาทำไมอะไรอย่างเงี้ยพอรู้เนาะว่าอืมท่านคือปู่วานอนอย่างนี้
ครับผม
ท่านก็แสดง กระโดดโลดเต้นเหมือนดีอกดีใจจะแสดงอะไรให้ดูแต่พอแต่เวลาจะท่านจากนั้นท่านก็ ไปเอาตีนเอามืออะไรโกยโกยเขี่ยเขี่ยอะไรเนี่ย
อืมด้วยความที่ว่าเป็นลิงเนาะพ่อเนาะ
ที่เป็นดิเป็นดินนี่แหละใช่แต่เราก็มาแปลกดูว่าเอ้าทำไมท่านสามารถ เหมือนว่า ปั้นเป็นรูปนู่นรูปนี่อะไรอย่างเงี้ยปั้นเป็นรูปมันนะ
อ๋อครับ
อ่า เราก็เห็นว่าปั้นปั้นปั้นแล้วก็กองกองเทินกันไว้กองเทินกันไว้เต็ม พอพอกองเทินกันไว้เสร็จ แล้วเหมือนว่า กองที่ปั้นรูปอะนะที่ปั้นเป็นรูปอ่ะปั้นเป็นเป็นเป็นตัวเลขอะนะถ้าพูดง่ายๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
ที่ปั้นนะเออปั้นปั้นเป็นตัวเลขกองนี้นะมันได้สาม
ผม
สามหกศูนย์สามร้อยหกสิบอ่ะ
สามร้อยหกสิบ
อืม
ใช่สามหกศูนย์
อ๋อ ครับ
อืมแล้วอีกกองนี้ก็ปั้นเหมือนกันพอมันคู่กันอย่างนี้กองนี้ก็ปั้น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 แต่พอกองแล้วอีกกองนี้ก็ปั้นเป็นรูปเขียนเป็นตัวเลขอันนี้ได้หนึ่งหกศูนย์
ครับ หนึ่งหกศูนย์
ใช่อีกกองนี้ได้สามหกศูนย์อีกกองนี้ได้หนึ่งหกศูนย์
อื
มีอยู่สองกองคู่กันอย่างเงี้ย
ม ครับผม
เนี่ย
โอ้ ตัวเลขคล้าย ๆ กันเลยเนาะพ่อเนาะ
ก็ใช่ถ้ามองดูก็เปลี่ยนแต่แค่ข้างหน้า
อืม ครับผม
เนี่ย
เหมือนปู่ต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่าพ่อ
ก็เนี่ยเนี่ยปู่วานอนมาแสดงให้เห็นเมื่อคืนก็ไม่เคยเห็นท่านนานแล้วแหละ ลิงเผือกเนี่ย
ครับ
กระโดดโลดเต้นน้องแน่งน้องแน่งน้องแน่งเนี่ย
เออ
เราก็เลยอ้าว ท่านจะมาให้โชคหรือว่าจะมาแสดงอะไรเนาะอะไรอย่างนี้เราก็ยังไม่ยังยังไม่รู้แต่มาแปลกตรงที่ว่า เมื่อปั้นรูป นั่นแล้วก็เป็นกองไว้แล้วเนี่ยทำไมถึงต้องเขียนตัวเลขติดเอาไว้นะ
ครับ
เหมือนว่ากองนี้ปั้นได้แล้วสามร้อยหกสิบรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับพ่อ
อีกกองนี้ได้ร้อยหกสิบรูปอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
อืม ครับ
ลักษณะของลิงเขาน่ะ
ฝัน ฝันนานแล้วใช่ไหมพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
อ๋
อืม
นิมิตเมื่อ
อครับ
ค่ะ
คืนเนี่ย
ครับผม
แต่ว่าฝันเป็นแบบว่าเหมือนสองชุดสองกองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะมันเป็นสองกอง
ครับ
มันสองกอง กองเคียงกันอย่างนี้แหละสองกอง
อืม
ครับ
แต่ละกองอ่ะ มันมันที่ปั้นขึ้นมาน่ะมันไม่เท่ากันนะนะแต่
ค่ะ
อืมครับ
ไอ้ท้ายอะมันเท่ากัน
ครับผม
แต่ข้างหน้าไอ้เลขข้างหน้าไม่เท่ากันคือกองนี้ได้สามร้อยหกสิบนะอีกกองนี้ได้ร้อยหกสิบนะแต่สองกอง
ครับ ครับ
ที่ปั้นตั้งตั้งเอาไว้ไม่รู้รูปอะไรต่อรูปอะไรเนี่ยลิง
ค่ะ
ครับพ่อ
เขาทำของเขาเนาะ
อืม ครับ
เป็นเป็นดินเป็นหินอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
เป็นดินเป็นดินเป็นดิน เนี่ยเราเลยมาสันนิษฐานว่าโอ้ไม่ใช่ก่อนที่ องค์ปู่วานอนจะสร้างนี่แต่ก่อนต้องเป็นดินเอาดินนะมาสร้าง
อืม ครับ
แต่มันถูกทับถมมาเป็นหมื่นหมื่นปีเลยมันกลายเป็นหิน
ครับ
เนี่ยพอแสดงเหมือนจะแสดงให้เราได้ดูว่าได้รู้ว่าโอ้แต่ก่อนต้องเป็นดินแน่นอน
ครับ
คล้ายๆจะเป็นแบบไม้กลายเป็นหินอย่างนี้เนาะค่ะ
น่าแบบเดียวกันนั่นแหละคือปั้นเป็นดินเป็นอะไรไว้แต่ทีนี้มันถูกทับถมมาหลายศตวรรษเนาะเป็นหมื่นหมื่นปีจนมันกลายเป็นหินได้นะจากดินนะ
อืม ครับ ครับ อืม
มันอยู่ข้างดินมันทับอยู่เนี่ย
ครับ
นั่นแหละ
อืม
สันนิษฐานแล้วสันนิษฐานแล้วก็ดูด้วยว่าสันนิษฐานด้วยว่าสถานที่ตรงนี้ก็ปู่วานอนนี่แหละเป็นผู้สร้างลิงนี่แหละที่เขาสร้าง
อ๋อ ครับผม
สร้างอันนี้ขึ้นมาเนี่ยสร้างองค์แม่ย่านาคีเนี่ย
อืม ครับผม
วานอนนี่แหละคนสร้าง
เพราะมันหลายพันปีมาแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่เพราะมันหลายพันปีมาแล้ว
ครับ
เขาถึงแสดงให้เราได้รู้เมื่อคืนนี่
ครับ
ว่าขับขนาดเราให้เห็นแต่เขาก็เอาดินเอามา ทำเป็นปั้นอันนั้นปั้นอันนี้ของเขาไปภาษาลิงเนาะเขาทำได้อย่างไรก็
ครับ ครับ
<laughs> เหมือนว่าของเขาเนาะ
อืมครับ
นั่นแหละเราก็เลยมาตีปริศนาดูว่าโอ้ แต่ก่อนสงสัยคงจะสร้างด้วยดินแหละ
ครับ
แต่ทีนี้มันถูกพังทลายทับถมมาอยู่นานมันเลยกลายเป็นหิน
อืม ครับ ครับอืม
นั่นนะ
อันนี้ใช่ไหมครับที่ว่าคุณพ่อบอกว่า เป็นนิมิตฝันที่แปลกประหลาด อันนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ อันนี้ก็แปลกประหลาด
ครับ แล้วก็มีฝันอื่นๆอีกใช่ไหมพ่อ
มันฝันสองอันนี้เมื่อคืนแต่คืนก่อนนะที่ที่แปลกประหลาดคือว่าที่ว่ากองพรอะไรศพคนนั่นแหละ
อ๋อก็คือฝันกี่กี่รอบแล้วพ่อตั้งแต่วันเลขออกเนี่ยครับ
ฝันติดกันทั้งสองคืนแหละแต่คืนละอย่างแต่เมื่อคืนมาเห็นปู่วานอนแต่
อ๋อ ครับแต่ก่อนหน้านั้นนะก็คือฝันแปลกอีก
ก็แปลกที่ว่าเขาตั้งเป็นกองพรกำลังจะเผาศพนั่นแหละ
ครับ
ก็เป็นคนนอนเรียงกันสามคนเลยแหละจะเผาพร้อมกันสามคนอย่างนี้แหละเรียงกัน
ครับ
มองดูก็คนนั่นแหละท่ก็เดินมาจะเอาไอ้เขาเรียกดอกไม้จันทร์มาวางนั่นน่ะ
คีรับ ครับ
พอเรามามองเอาทำไมมันไม่ใช่คนมันเป็นหมูสามตัวเราก็ว่าอย่างนั้นน่ะ
อืมมันเป็นหมูสามตัว
ใช่อ้าวนี่เขาจะเผาหมูสามตัวหรือไม่เราก็ว่าอย่างนั้น
ครับผม
นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละคืนทับงวดมันฝันแบบนั้น
ครับ อ๋อหรือว่ามันจะมีเลขศูนย์หรือเปล่าครับพ่องวดนี้
มียังไงก็แน่นอน
เพราะมีคนตายนะพ่อเนาะในความฝัน
มันตายใช่ตายสามคน
เออก็เป็นสามศูนย์
ใช่
แล้วคุณพ่อก็เห็นเป็นหมู
ใช่เวลาจะเผาทำไมเอาเป็นหมูไม่เห็นเป็นคนอ่ะหมูสามตัวกันนอนเรียงกันสามตัวอย่างนี้
อืม อืม
จากที่เป็นคนมองดูอย่างนี้
เป็นคนเสียชีวิตนะพ่อเนาะ
ใช่คน จะเผาอยู่แล้วพอเอาไอ้ดอกไม้จันทร์มาวางอ้าวคนกลายเป็นหมูสามตัวเอ้า
ครับ ครับ
เราก็ว่าเอ้ามันแปลกๆก็เลยว่าตายแน่นอนแหละมันมีศูนย์แน่นอนแหละ
ก็คือเขาเสียชีวิตจนจะจะไอจะทำพิธีแล้วเนาะเออ
ใช่ กำลังจะเผาใช่ใส่กำลังจะใส่ไฟแล้ว
ครับพ่อเป็นที่ไหนพ่อในความฝันอยู่ที่ไหนครับ
อันนี้ไม่รู้เลยว่าที่ไหน
อ๋อรู้แต่ว่ามีคนเสียชีวิต
ใช่
อ๋อ
ไม่รู้เลยว่าที่ไหน
ครับ
ที่ให้เห็น
ไม่แน่ปู่จงใจปู่วานรเนี่ยท่านจงใจจะมาย้ำเลขตัวนี้หรือเปล่าพ่อเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยฝันเห็นคนเสียชีวิตก่อน
ใช่ ใช่
แล้วเมื่อคืนล่าสุดก่อนที่จะมาหากันวันนี้เลย
ใช่
ปู่วานรท่านมาหาพ่อแล้วก็มาย้ำใช่ไหมพ่อ
ใช่ อ่ามามาใช่
อ๋อครับผม
มาให้ดูมาให้เห็นมาเป็นปั้นรูปแล้วก็เขียนใส่กองเอาไว้สองกองนั่นแหละกองหนึ่งสามร้อยหกสิบอีกกองหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย
ครับ ครับอืม
มันก็แปลกเหมือนเน้นไว้ให้แหละ
ครับ
ยังไงก็มีศูนย์นะ
อืม ไม่แน่เนาะปู่ท่านอาจจะมาย้ำว่าเออตัวนี้เหมือนที่พ่อฝันตั้งแต่ต่องวดเนี่ยมาถูกทางแล้ว
ใช่ ใช่
เป็นไปได้ไหมพ่อ
เห็นไปได้
อืมครับ
ใช่
คิดว่าน่าจะเป็นสามหกศูนย์แล้วไม่ก็หนึ่งหกศูนย์เนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืมให้ท่านผู้ชมได้กลับตัวเล่นด้วยสามเก้าศูนย์
อันนี้ฝัน
หนึ่งเก้าศูนย์อย่างนี้เนาะพ่อเนาะกันไว้นะครับเผื่อมันปิ้นเลขหกเป็นเลขเก้าเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ถ้ากัน ใช่
อืม
แต่การันตีถ้าขนาดนี้แต่ว่าศูนย์นั้นไม่ไปไหนหนีไม่พ้น
มีศูนย์แน่นอน
ต้องมีแน่นอนมันตายจริงๆเลยตายสามคนจริงๆเลยเห็นจริงๆใช่
อืม หรือไม่อาจจะเป็นสามศูนย์ก็ได้นะพ่อเนาะ
ถ้าสามศูนย์มันก็จะมาเข้าอย่างที่ปู่เขียนวานอนเขียนให้นะไอ้สามหกศูนย์น่ะสามร้อยหกสิบ
อืม ครับพ่อ ครับ ครับ
เนี่ย
ก็คือให้
เนี่ย
ตัดซื้อด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่
อืมตัดด้วยนะครับแนวทางตัวเลขเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเหมือนงวดก่อนเจ็ดสี่เก้าเนาะถ้าเกิดว่าเราไปพิจารณาดีๆมันก็จะได้สี่เก้าเก้าสี่ตรงๆเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่ถ้าตัดก็ถ้าซื้อก็ตัดแค่ตัวเดียวก็หมด
ครับ
ตัดแค่สี่เก้าเก้าสี่ก็หมดแล้วใช่
ครับ ครับ เลขมันมีเจ็ดเก้าเจ็ดแปดแล้วก็มีเจ็ด
ใช่ เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้านะพ่อเนาะ
ใช่นอกนั้นก็เป็นเจ็ดเก้าอะไรก็ตัดมาแล้วก็ซื้อมาแล้วที่อยู่แต่แค่สี่เก้าเก้าสี่ที่ยังไม่ได้ซื้อไม่ได้ตัดแค่นั้น
ครับพ่อ
ถ้าตัดก็คือถูกอย่างเดียว
ครับผม
แต่เวลาจะซื้อไม่มีใครเล่นเลย
ครับ
นี่อ่ะมันก็แปลก
อืมอาจจะ
ทั้งๆเห็นเห็นอยู่
ครับ อาจจะเป็นที่
ก็ซื้อแต่สามตัวนะสองตัวไม่ตัดอ่าใช่
ครับ ครับ อาจจะเป็นที่บุญวาสนาเพื่อนนะเนาะ <chuckles>
ใช่ใช่
ครับ
นั่นนะ
ขนาดแต่แอดมินตัวแอดมินเองก็ยังเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไม่ถูกเลยพ่อ
เนี่ยมันแปลก
ยากมากเลยนะครับผมเนาะ แนวทางทุกวันนี้ อืม แล้วหลังเนี่ยที่เราไปจุดเลขธูปขอไปโค้งสุดท้ายเนี่ย หลังจากที่เราจุดธูปไปแล้วเนี่ย ย่าได้มาย้ำอะไรไหมครับพ่อว่าให้มันออกเลขธูปหรือว่าให้ออกเลขความฝัน เพราะมันออกเป็นเลขธูปเนาะในงวดก่อน
ไม่
สี่เก้า
ไม่นะ มามานิมิตมีผู้หญิง แต่คืนวันหวยออกมีผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิงมาเขาบอกว่าเขาถูกหวยแล้ว <coughs> เขาฝันว่า <coughs> เขาถูกเขาก็ถามว่าถูกอะไรเขาบอกว่าสี่แปด
ครับ สี่แปด
แต่มันก็ไม่เห็นออกแต่มันก็มีสี่อยู่ตัวเดียว
อ๋อ มันแปดมันไปอยู่หลักร้อยสี่มันมาอยู่หลักหน่วย
ใช่ ใช่
อืม แล้วเลขพ่อแปดเก้ามันก็ไปอยู่ข้างหน้านะพ่อเนาะ
นั่นแหละ ใช่
อืม
นั้นอันนั้น
เสียดาย น่าจะถูกสามตัวนะพ่อเนาะ เจ็ด
น่าจะเข้า
เจ็ดสี่เก้ามันออกแปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
อืม
ถ้าออกมามันก็ได้โต๊ด
ครับ ครับพ่อ
ใช่
งวดนี้ก็หวังภาวนาขอให้ญาติดลบันดาลให้สามตัวนะพ่อเนาะ
ใช่จะขอพรองค์แม่ย่านี่แหละ
ครับ ครับ
ว่านิมิตอันนี้ว่าถ้าใช่ก็ขอให้นิมิตมาให้รู้อีกให้เห็นอีก
ครับ ครับ
แล้วก็จะขอองค์พระแม่ย่าเปิด
อืม ครับ
ไอ้ธูป
ครับ
จุดธูปเปิดธูปให้อีกอย่างนั้นแหละ
ครับผม งวดนี้ก็จะขอแบบในลักษณะเลขธูปอีกใช่ไหมพ่อ
องค์พระแม่นะ ใช่
อืม
<coughs> เพราะมันมันมันเขาเรียกว่ามัน มันเข้ามันเหมือนเขาเรียกว่ามันมันจะเข้าอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรที่ต้องเขาเรียกว่าต้อง เหมือนเขาเรียกว่ายังไงต้อง มันเขาเรียกว่ายังไงมันยังต้องทำอะไรอีกสักอย่างอะไรอย่างนี้นะให้มัน
อืม ครับ
ถูกให้มันตรงเหมือนว่าเรายังติดขัดอะไรอยู่นิดๆหน่อยๆนี่แหละ
ครับพ่อ อืม ตอนแรกก็
มันต้องหาจุดนี้
ครับพ่อ ตอนแรกอันสัมภเวสีเนาะ พ่อก็เลยเอาเลข
ใช่ สัมภเวสีนี่ต้องตัดจริงๆเลยถ้าไม่ตัดไม่ได้เลยสัมภเวสีตัวนี้เก่งด้วย
พ่อก็จุดธูป <chuckles> พ่อจุดธูปตัดไปแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่
จุดมาไม่ใช่สองสามงวดแล้วเหรอเนาะและแนวทางก็เข้ามา
ใช่
เก้า
ตลอดเลยเนาะค่ะ
จุดสองงวดสามงวดก็เข้าใช่
เออแล้ว
อืม
ถ้าไม่งั้นมันจะ
ตั้งแต่จุดธูป
มันจะปิดเลย
สัมภเวสีบังเลย
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมพ่อ
ใช่มันทั้งบังมันทั้งหลอก
อืม
มันก็เก่ง
ครับ
ถึงบอกอยู่สัมภเวสีพวกนี้
มีส่วนอยู่เด้หนูว่าเนาะเพราะว่าจุดธูปบอกกล่าวเพิ่น
เออ
ใช่
แนวทางเข้าตลอดเลยนะคะ
เออ
ใช่
บ่บ่ค่อยมีหยังขัดปานใดนะคะ
ครับ อืม ก็เลยตีเป็นง่ายๆที่ชุดต่องวดนี้อาจจะเป็นสามหกศูนย์หรือไม่ก็เป็นหนึ่งหกศูนย์ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่
อืมครับผม
แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ต้องตัวนี้แหละเพราะมันเข้าสองมันเข้าสองคืนเนาะ
สามหกศูนย์นี่นะพ่อ
ใช่ <coughs> เพราะคืนแรกที่ว่าตายสามสามคนแล้วก็ต้องเป็นหมูสามตัวที่มันตายมันก็ยังมีตัวนี้กับตัวนี้เนาะ
อื มครับ ครับ ครับอ๋อถ้างั้นกลับสามเก้าศูนย์ไปด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่
เออกลับสามเก้าศูนย์ไปด้วย
ที่เรามองดูเหมือนปู่ท่านจะปู่วานอนท่านจะต้องมานิมิตอะไรให้ให้เรารู้แหละถึงท่านมาแสดงให้เห็นแบบนี้นะ
อืม ครับก็เลยมาย้ำเป็นเลขสามเก้าศูนย์ตัวนี้เนาะพ่อเนาะสามหกศูนย์เนาะ
ใช่
อืมแล้วก็งวดนี้ก็จะจุดธูปอีกเหมือนเดิมใช่ไหมพ่อ
ใช่จะขอองค์พระแม่ ขอให้พระแม่ประทานพร
ครับ แต่ว่าเป็นรอบถัดไปนะพ่อเนาะ
ใช่ขอให้เข้าขอให้พระแม่ให้เข้าสามตัวดู ตรงๆสัก ครั้ง
ครับตรงๆสักงวดนะพ่อเนาะขอตรงๆไม่ต้องโต๊ดนะพ่อเนาะ
ใช่สักงวดใช่
ค่ะ
ครับก็งวดนั้นถ้าตัดซื้อก็จะถูกอยู่สามเจ็ดเจ็ด
อันนั้นก็ใช่
ค่ะ
เอองวดนี้ก็ถูกอีกสี่เก้าเก้าสี่
สามเจ็ดเจ็ด
นะครับ
ใช่
ก็ภาวนาขอให้พ่อแม่นี่ดลบันดาลให้เข้าสามตัวนะพ่อเนาะ
ใช่
อืมถ้าสะถ้าสามตัวงวดนี้คุณพ่อก็มันเหมือนเป็นการบนบานไหมพ่อบอกที่ว่าจะพาช่างเอาช่างเนี่ยมาวาดรูปให้กับพ่อแม่
ก็ อันนี้ก็แบบว่าบนบานก็ยังไม่ได้บนบานนะ
ครับ
คือว่าแค่เก็บเอาไว้
ครับ
พอเก็บได้สักสี่ห้าพันก็ลองจะไปถามดูว่าเขาจะเอากี่บาทแต่เขาว่าห้าพันก็จะได้ให้เขามาวาดเลยอย่างนี้
อื มครับผม
อย่างนี้แหละ
ครับ เพื่อที่จะได้ว่าให้ อืมท่านผู้ชมแล้วก็
ใช่
เอฟ ซี หรือไม่ก็คนแถวนี้มากราบมาไหว้มาขอพรเนาะ
ใช่
มีคนเข้ามาบ่อยไหมพ่อ
เขาก็เข้ามานะ
วันนั้นก็เห็นมาเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม
แอดมินกำลังสิกลับพอดีเนาะเพิ่นได้พวงมาลัยกับผลไม้มาไหว้นำเนาะค่ะ
เออ ใช่พวงมาลัยผลไม้มาไหว้ปู่ไหว้ย่าเนาะ แล้วก็วันวันไหนที่ว่าทำพิธีหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะเดินทางมาก็ได้ช่วงเมื่อก่อนนี่คนมาเยอะเหมือนกันนะพ่อเนาะ
โอเต
เออช่วงที่พ่อเลขถูกบ่อยๆช่วงนั้นนะครับ อ๋อยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางรอบต่อไปของคุณพ่อด้วยแล้วเราจะนัดกันจุดกันวันไหนนี้ครับพ่อ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ต้องจุดเป็นวันพระไหมครับจุดธูป
ก็วันพระก็ดี วันพระก็ดีแหละ
ครับ
ว่ามันเป็นวันพระมันเป็นแบบว่า เรานับถือพุทธเนาะถ้าวันพระมันคงจะดีมันคงจะตรงอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ อืมครับ
ความเชื่อความศรัทธาของเรา
ครับครับ แต่ส่วนตัวแอดมินว่าจุดวันไหนถ้าย่าท่านจะให้ยังไงก็ท่านก็ให้เนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
อืม
นั่นแหละ
นี่นะคะ วันพระมีวันที่หกกับวันที่สิบสามค่ะพ่อ
อ่ามันก็ต้องเป็นวันที่สิบสาม
อืมหกกับสิบสาม
ค่ะ
อืมครับเดี๋ยวยังไงเราคอยติดต่อหากันอีกทีเนาะพ่อเนาะ
วัน
อ่า
วันที่สิบสามตรงกันกับวันพฤหัสด้วยนะคะพ่อ
อ๋อใช่
เออ
วันดีด้วยวันครู
ปีมะโรง
ครับผมวันพฤหัสวันดีด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่
ครับแล้วก็รอด้วยเผื่อย่าเนี่ยจะมาเข้านิมิตฝันคุณพ่อเพิ่ม เนาะ วันนี้คุณพ่อก็ถือว่าฝันแปลกในระดับหนึ่งเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ ใช่แปลกในระดับหนึ่งแหละ
ครับครับพ่อ อืมแล้วก็ของรอบนี้เนี่ยใช้เลขธูปใครเป็นคนจุดพ่อ
เนี่ย
อ๋อรอบรอบนั้นย่าย่าบอกให้
ใช่ให้ใช่
ให้แอดมินเป็นคนไปจุด
ใช่ทั้งสอง
อืมครับ เพราะว่าเป็นผู้หญิงเนาะย่าก็บอกให้ผู้หญิงไปจุดปรากฏว่ามาตรงๆเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่
เก้าสี่สี่เก้าเนาะ
เออ
ใช่
ไป ยังไงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขของคุณพ่อชุดต่องวดนะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมขอบคุณ
ค่ะ
คร
ครับขอบคุณครับพ่อครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของ คุณพ่อนะคะสามหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ แล้วก็สามเก้าศูนย์นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใครอยากร่วมสร้างนะคะวาดรูปกับคุณพ่อก็ติดต่อได้ที่เบอร์คุณพ่อเลยนะคะ แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ